พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมกิจการบทที่2ข้อที่42ถึง44บันทึกว่า เขาทั้งหลายได้ขมักเขม้นฟังคำสอนของจำพวกอัครทูตและร่วมสามัคคีธรรม ทั้งขมักเขม้นในการหักขนมปังและการอธิษฐาน เขามีความเกรงกลัวด้วยกันทุกคน และพวกอัครทูตทำการอัศจรรย์และหมายสำคัญหลายประการ บรรดาผู้ที่เชื่อถือนั้นก็อยู่พร้อมกันณที่แห่งเดียว และทรัพย์สิ่งของของเขาเหล่านั้นเขาเอามารวมกันเป็นของกลาง ข้อคิดจากพระวจนะ ที่ที่มักมีการอัศจรรย์เกิดขึ้น 1. ที่ที่มีการสามัคคีธรรมกันในทางของพระเจ้าใฝ่ใจในพระวจนะใส่ใจในการอธิษฐาน 2. ที่ที่มีความยำเกรงพระเจ้าและเกรงกลัวต่อบาป 3. ที่ที่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว เห็นแก่คนอื่นมากกว่าตน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ